สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาลุยมาเบิ่งทีมงาน ต.ว.โชคอำนวยนะครับ ไปแล้วครับซูโม่227นะครับ ตัวนั้น ไปแล้ว นี่สามก๊กครับ175แรงมาอันนี้สมอนายักษ์นะครับ เมื่อนี้อยู่กับทีมงานต.ว.นะครับ โชคอำนวย ATK 140 LC Super X นะครับ นี่ เมื่อนี้อยู่ทางบ้าน นองนะครับบ้านนอง ตำบลขวาว อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นงานเที่ยวพี่น้องโอ้แลนไกลอยู่ครับโลกัวเนาะครับ ไปกลับ จากไกล มองรถแมคโคร จกดินเนาะครับ เข้าไปในหมู่บ้านเฮาพุ่นละครับบ้านนองนะครับ ไกลพอสมควรพี่น้อง ระยะทางเป็นกิโลนะครับ ไปกลับก็2 โล อายุกับเจ้าโกเบโก้140นะครับ LC เป็นทีมงาน ต.ว.โชคอำนวยนะครับ โชคอำนวย ทางบ้านหนองครับพี่น้อง เมื่อนี้รถดำเฮามีอยู่น้ำกัน5 คันครับ ทีมงาน โอ้นี่อยู่ดีพี่น้อง จากแรงเนาะอยู่ดีนี่
ว่ามันชาติเจริญทรัพย์
ว่ามันศาสตร์เจริญทรัพย์บ่ครับ
ว่ามันชาติเจริญทรัพย์มัน ลูกพี่
<laughs> ป้า
ครับผม
รถจากแรงนี่อยู่ดีนี่
อยู่ดี195ครับ
195บ่ครับ
ครับ
โอ้ว่าใครเห็นไหม
ครับ
กำลังสิเห็นนี่แหละผมก็ได้
ชื่อได้6-7 ปีแล้ว
บ่ ป้าซื้อฟังเลย
วิ แบบนี้แหละของรถนี่แหละ
ตาวิ
ครับ
โอ้อาจารย์ต่อว่าโชคอำนวยเนาะ
แมน
โอ้
ของบรรหารนี่แหละ
เถ่าแก่เอาเป็นเถ่าแก่รวดเถ่าแก่วินี่แหละครับสบหน้าเพิ่นเนาะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะตามสบายครับ
ครับผม
ขออนุญาตละมือนี่
ครับครับไป
<laughs>
พื้นบ้านพื้นบ้านของเรา ลูกกี้140
<laughs> เอาเท่าแก่นะครับนี่ป๋าวิแน่ ต่อว่าโชคอำนวยนะครับ <laughs> ผลใส่อยู่ดีครับตัวนี้195แรงมา สวัสดีไปยังทีมงานสุขุสุคนละพี่น้อง นะเมื่อนี้นะครับ สมบัติ ดั้มซิ่งก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำ ทีมงานนะครับ ทางบ้านหนอง เป็นทีมงานป๋าวิ หรือว่าต่อว่าโชคอำนวยนะครับ เพิ่นใส่อยู่ดีพี่น้องบ่ใครเห็นนะครับแถวบ้านเฮาอยู่ดี นี่ เพิ่นใส่ โกเบโก้เนาะครับ SK 140 LC Super X มาฮอดวังหันละตาเขาสวนทางกันเข้ามาวังหันนี่ ไปแล้วครับป๋าวิ นี่เถ่าแก่ขับเองครับตัวนี้195เนาะครับ โอ้ทุ่งหน้าแดดแดดเลยพี่น้อง คุณมาอีกแล้วอยู่ดีครับน่าจะเป็น195คือกัน เอาตัวนี้เป็น165เนาะครับ ฮีโน่ ตัวนี้ FB นะพี่น้อง FB FC แล้วครับซุปเปอร์เซีย น้ำมันกะ ว่าหนักก็เก่าอยู่พี่น้องปกติ500เพิ่นกะว่าแลนอยู่ เบิดมือ เดี๋ยวนี้800กะบ่มมือเนาะครับ800หรือ1,100พี่น้อง ตัวนี้เป็นยูดีคือกันพี่น้อง น่าจะ195คือกันเนาะครับ โอ้ ไงทวนๆเลยพี่น้อง เอาสู้ไปครับ ไปยืนหมองเอินกับบ่ได้ครับมันบ่มีห่ม เอามันหนีละพี่น้อง140นะครับ LC Super ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชิ นะ สำหรับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ 93แรงมาพี่น้อง4สูบนะครับ น้ำหนักอยู่ที่13ตันพี่น้อง13ตันครึ่ง สำหรับเจ้า LC 140นะครับ ใบแท็กนี่อยู่ประมาณ70 เซนพี่น้อง ใส่ลูกเรือ7 ลูกแคเรีย2 โตนะครับ ปั๊มคาวาซากิ K3V63 ก็สำหรับซูกิเพิ่นก็อยู่ที่ 0.6 0 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เป็นงานเที่ยวพี่น้องวันนี้แล่นเข้าไปเทศในหมู่บ้านเฮาพุ่นล่ะครับโอ้จัดหนักคือกันพี่น้อง นี่ไปแล้วครับ165แรงมา อ่ะตัวนี้อยู่ดีครับ อยู่ดีกินดี อาจจะเป็น195แรงมาเนาะครับตัวนี้ โอ้ดินไงงองๆดินแห้งขนาดพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆครับ เมื่อนี้อาจารย์เด็ด เป็นผู้ จัดให้ทีมงานครับสำหรับโชเฟอร์แมคโครเฮา นะครับ สวัสดีไปยังทีมงานเนาะครับเนาะสำหรับ ต่อว่าโชคอำนวยนะครับ อันนี้ แดดกันเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง ทาง บ้านขวาวพี่น้อง ตำบลขวาวอำเภอเสรภูมิ อยู่ดี195แรงมาเนาะครับ ฝนว่าท่านตกจักเทือครับ แถวอำเภอเสนี่ ไปแล้ว นี่ อยู่ดีกินดีเนาะครับ195แรงมาโอ้ แล่นไป1 กิโลครับ140นี่ครับเบอร์ติดต่อเพิ่นนะครับ094 273 7331นะครับ หรือว่า092 578 8968นะครับ สองเบอร์พี่น้องป๋าวินะครับทางบ้านหนอง อยากใส่บริการก็โทรไปคุยไปบอกไปจ้าเพิ่นเบิ่งพี่น้อง อยากได้ไปขุดสาหรือว่าไปลอกให้ลอกหน้าพี่น้อง ถมห้วยถมหนองถมสา เอ็ด หนทางเขาให้เขาหน้า โทรไปเว้าไปจ้าจีจอยเบิ้งพี่น้องป๋าวิ นะครับ ต่อว่าโชคอำนวยนะครับ ใส่เจ้าโกเบ เป็น SK 140 LC Super X เดี๋ยวรอรถดำจังหน่อยพี่น้อง พอดีเที่ยงพี่น้อง นะครับเที่ยงประมาณบ่าย กว่าๆแล้วล่ะ นะครับบ่แม่นเที่ยงดอกประมาณบ่ายโมงแล้วพี่น้อง ถ้ารถดำเพิ่น มาคันหนึ่งแล้วเพิ่นว่า กินข้าวก้อนว่าซั่นโชเฟอร์แมคโครว่านะครับอาจารย์เด็ด ว่าเดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงก่อนว่าซั่นป๋าว่าซั่น เอาเดี๋ยว ทีมงานเฮากินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังลุยกันต่อนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ลากันซ้ำนี่ละพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ